สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมชั้นหนังสือของผม ซึ่งมีหลายคนบอกว่าอยากดู ตอนแรกผมก็กะจะทำตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ารอหนังสือมาส่งจากมังงะคิวซึ่งก็ยังไม่มาส่งสักที ผมก็ไม่รอละทำเลยแล้วกัน มาดูภาพรวมกว้างๆของสไตล์การจัดหนังสือของผมก่อนก็จะประมาณนี้ อย่างแรกก็คือเรื่องเดียวกันจะเอาไว้ชั้นเดียวกัน แบบนี้เป็นไททันก็ชั้นนี้ก็จะเป็นไททันทั้งหมด ชั้นนี้ก็เป็นแฟรี่เทลประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือสำนักพิมพ์เดียวกันก็จะพยายามเอาไว้ใกล้ๆกัน อย่างโซนนี้ก็จะเป็นโซนลักพิมพ์ โซนด้านบนก็จะเป็นสยามอินเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นวิบูลย์กิจไล่ลงมา อาจจะมีค่ายอื่นมาผสมผสมกันบ้างถ้าที่มันไม่พอนะ แล้วก็ผมพยายามที่จะจัดให้มันเรียงตามสี แบบสีขาวก็จะอยู่ใกล้ๆกัน อย่างนี้ก็เป็นสีดำ สีดำ สีดำ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว เออ จะพยายามจัดให้สีมันใกล้เคียงกันมากที่สุด คลิปนี้ก็จะเล่าเรียงลำดับไทม์ไลน์ตามการซื้อมังงะของผมเลยละกัน ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนเช่าการ์ตูนนะ ก่อนประมาณยุค สองพันสิบสาม อ่ะ ก่อนปี สองพันสิบสาม นี่คือผมเช่าการ์ตูนบ่อยมาก คือเช่าอ่านทุกวันเลย สมัยนั้นก็จะเช่าวันพีซ บีท นารูโตะ อ่า รีบอน ก็ไอ้พวกร้านเช่าการ์ตูนอ่ะ เขาจะคิดตามราคาสัน แบบสัน หกสิบ บาท ก็วันละ หก บาท อะไรประมาณนั้น แต่ยุคนั้นเนี่ยมันเนี่ยยุคนั้นมันราคาประมาณ สี่สิบ บาท ก็เขาก็จะคิดแค่ สี่ บาทต่อวัน วันพีซสมัยนั้นก็ สามสิบ บาท ก็ผมก็เสียวันละ สาม บาท สี่ บาทประมาณนั้น จนมาถึงปี สองพันสิบสาม ที่ผมเลิกเช่าการ์ตูน แล้วก็มาซื้อการ์ตูนเรื่องแรกก็คือผ่าพิภพไททัน อ่า จะสังเกตว่ายุคนั้นราคายัง ห้าสิบ บาทอยู่เลย ซึ่งผมก็ได้ตามเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปทีละเล่มทีละเล่มอ่ะ จนถึงเล่มสิบ แล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนขี้เกียจอ่านต่อ ก็หยุด หยุดยาวไปเลยสำหรับเรื่องไททัน แล้วไททันเนี่ยเพิ่งมาตามต่ออีกทีก็ราคา เก้าสิบ บาทไปแล้ว แต่อันนี้ผมซื้อมาเป็น ห้าสิบห้า กับ หกสิบห้า เพราะผมอยากรู้ว่าคุณภาพมันจะต่างกันไงบ้าง ในแต่ละระดับราคานะ ห้าสิบ เก้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า ซึ่งก็คุณภาพไม่ได้ต่างกันเลยครับ ห้าสิบ บาทกับ เก้าสิบ บาทก็คุณภาพเดียวกันเลย ไททันนี้ก็รอเล่มสุดท้ายเล่มที่ สามสิบสี่ อยู่ ซึ่งได้กระโดดจากราคา เก้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไปแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าจะทำเป็นกระดาษกรีนลีฟนะ ก็ไม่รู้จะคุณภาพเป็นยังไง อีกเรื่องที่ซื้อมาก็ผ่านมัธยมไททันแต่ซื้อมาแค่สองเล่ม ในสมัยเด็กอะซื้อก็ซื้อแค่นี้ไม่ได้ตามต่อสามสี่ห้า ไหนๆก็ไททันละเอาให้ไททันให้หมดเซตเลย คือไททันตรงนี้นี่คือไม่ได้ซื้อสมัยปีสองพันสิบสามนะ เพิ่งมาซื้อปีเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเซตจากวิบูลย์กิจแพ็คนี้แค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเองไททัน Before the Fall สนุกมากแนะนำถ้าใครเป็นแฟนไททันก็ควรอ่านนะควรตามเก็บ นี่ก็ภาค รุ่งอรุณของรีวาย สองเล่ม แล้วก็ถัดมาข้างๆก็จะมี ภาค Lost Girl สองเล่ม มันภาคนี้มันเอามาวางต่อกันได้ไหนๆเขาก็ทำมาให้สามารถวางต่อกันได้แล้วผมก็อ่ะวางต่อกันสวยๆหน่อยโชว์ มิคาสะ แอนนี่ สำหรับเรื่องไททันก็มีเก็บเท่านี้ ก็อยากเก็บมัธยมไททันต่อนะแต่ว่าเคยไปดูในเว็บวิบูลย์กิจแล้วเหมือนมันมีบางเล่มขาดอ่ะ ก็ไม่อยากซื้อมาแล้วแบบแหว่งๆก็เลยตอนนี้ยังมีแค่หนึ่งสองอยู่แต่มัธยมไททันนี้ก็มีเป็นอนิเมะด้วยนะ รุ่งอรุณรีวายก็มีเป็นอนิเมะเออที่ไม่มีเป็นอนิเมะ มีแค่อ่าภาคเนี่ย Before the Fall กับ Lost Girl นี่ไม่แน่ใจนะรู้สึกจะไม่มีอนิเมะที่เหลือก็ตามดูอนิเมะกันได้ครับ ก็จบไปแล้วเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่ผมซื้อ ก็คือ เรื่องนี้ครับ รักลวงป่วนใจ หรือชื่อนิเซโคย รักลวงป่วนใจนี้ก็เริ่มซื้อประมาณปีสองพันสิบสี่ก็ไล่ซื้อตามเก็บทีละเล่มทีละเล่มทีละเล่มเลยจนครบยี่สิบห้าเล่ม คือสมัยนั้นน่ะเอ่อพวกเว็บเถื่อนเว็บสแกนก็เริ่มมาละแต่ผมก็ไม่ดูนะ รอซื้ออ่านทีละเล่มทีละเล่มจนคนเขารู้กันหมดแล้วว่าใครเป็นนางเอกผมก็หลบสปอยทุกวิถีทาง รอซื้อตามเก็บทีละเล่มแล้วก็สมัยนั้นมันไม่ได้มีแบบพวก Facebook ประกาศว่าหนังสือจะออกวันไหนตารางหนังสือไม่มีให้ดูแล้วก็ ไปหน้าร้านแล้วก็คอยถามว่ามีเล่มใหม่ออกมาหรือยังคอยดูคอยดูเช็คดูก็ตามเก็บมาเรื่อยๆยี่สิบห้าเล่ม สมัยนั้นก็ราคาหกสิบบาทได้กระดาษกรีนลีฟด้วยสำหรับสยามอินเตอร์ แล้วก็มีเป็นนิยายสองเล่มซึ่งอ่านไม่จบ คือผมเป็นคนอ่านนิยายไม่จบสักทีก็อ่านไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้อ่านต่อ แล้วก็อันนี้เพิ่งซื้อปีนี้เป็นแพ็คเซต เป็นเหมือนเป็นภาคแยกของโคซากิ ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกัน แต่ซื้อมาให้มันครบๆไว้ก่อนแล้วก็ นี่ก็จะเป็นหนังสือซีคิดปีสองพันสิบห้า ผมซื้อมาเพราะว่ามันเป็นหน้าปกรักลวงป่วนใจนั่นแหละ ก็ไม่ได้ตามซีคิดสักเล่มเลยนะก็มีซีคิดอยู่เล่มนี้เล่มเดียว ก็ประมาณนี้สำหรับรักลวงป่วนใจ ถัดมาก็จะเป็นพวกหนังสือเศษๆที่ผมซื้อสมัยก่อน ก็จะมี One Piece เป็นภาค The Movie One Piece Film Z ซึ่งเป็นนิยาย ซึ่งนิยายผมก็อ่านไม่จบ <laughs> แต่ว่า One Piece Film Z นี้ก็ดูเป็น The Movie ไปละ ส่วน Naruto ก็มีสองเล่ม เล่มจบกับเล่มภาคพิเศษ ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะเราเก็บครบทุกเล่มไม่ไหวหรอก เจ็ดสิบสอง เล่ม เราก็เลยซื้อแค่เล่มจบแล้วกัน กับเล่มภาคพิเศษ ซึ่งตอนนี้ก็อยากจะตามเก็บนารูโตะนะ แต่ว่าตอนเนี้ยนารูโตะเขาจะมีเป็นเล่มหนากับเล่มบางผสมกัน เล่มบางก็จะเป็นแบบพิมพ์เก่า เล่มหนาก็คือพิมพ์ใหม่ ก็เท่าที่ถามไปในเพจ ของเน็ตนะ เขาก็บอกว่า ถ้าเล่มบางหมดอ่ะเขาก็จะ reprint ใหม่เป็นเล่มหนา เออ ผมก็เลยรอให้เขา reprint ใหม่ให้หมดทุกเล่มแล้วกัน ให้มันเป็นเล่มหนาให้หมด เวลาเราเก็บเรียงกันมันจะได้สวยๆ จะได้ไม่หนาเดี๋ยวบางเดี๋ยวหนาเดี๋ยวบาง ก็มีนารูโตะประมาณนี้ แล้วก็ โคนัน ผมได้มายังไงก็ไม่รู้ เออ ใครให้ผมมาหรือผมหยิบติดใครมาก็ไม่รู้ เล่มเจ็ดสิบสาม ซึ่งผมไม่ได้ซื้อแน่นอนนะโคนันอะอยู่ดีๆโผล่มาเล่มเจ็ดสิบสามเล่มเดียว ก็ มางงๆ ผมจำไม่ได้แล้วมาไงมายังไง หลังจากจบหนังสือเซตนี้ไปผมก็หยุดการซื้อมังงะไปยาวเลยนะ จนได้กลับมาซื้ออีกทีก็ปี สองพันสิบเก้า คือเรื่องนี้ครับ อิจิโกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องนี้ดูเมะจบแล้วอยากรู้ว่าใครเป็นนางเอก ในตอนจบก็ ซื้อมาเป็นแพ็คชุด แปดร้อย กว่าบาท แต่ไม่ได้อ่าน จนมาเพิ่งมาอ่านปีเนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งราคามันลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า แบบเลื่อนเฟซดูแล้ว ฮะ เหลือ สามร้อย เลยเหรอ ตอน แปดร้อย คิดว่าถูกแล้วนะ ก็เลยในๆหลังหักแล้วก็หยิบมาอ่านหน่อยแล้วกัน สิบเก้า เล่ม ก็เรื่องนี้ตอนนี้เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถ้าใครอยากตามก็ตามได้นะ ถูกดี สามร้อยเก้าสิบเก้า จากนั้นก็ ปี สองพันสิบเก้า เสร็จผมก็ไม่ได้ซื้อต่อยาวเลย จนมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับค่ายลักพิมพ์ครับผม เป็นค่ายที่ทำให้ผม รู้สึก what the fuck กับวงการหนังสือนี่มากเลย คือสมัยเด็กเราก็ตามวิบูลย์กิจตามสยามตามเนตอะไรพวกนี้ เราก็ไม่ได้รู้จักลักพิมพ์นะ เพิ่งมารู้จักปีเนี่ยแหละลักพิมพ์ เออ โดยเรื่องที่ทำให้ผมรู้จักลักพิมพ์เป็นเรื่องแรกก็คือ แกนบูครับ เป็นเรื่องที่ทำให้ผมกลับมาซื้อมังงะด้วยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก็คือผมไปดูเมะมาแล้วโคตรชอบเลย เรื่องแกนบูเนี่ย ตลกมากแนะนำเลยทุกคน ก็ ดูจบปุ๊บอนิเมะมันจะจบที่เล่มหกอนิเมะจบที่เล่มห้าแล้วต้องตามอ่านที่เล่มหก ซึ่งเล่มหกก็ไม่มีนะลักพิมพ์เนี่ย เออเล่มหกก็ขาดตลาดไม่มี ผมดูเรื่องแกนบูจบปุ๊บ ผมก็อยากซื้อหนังสือ ก็ไปตามดู เอ้า มันขาดขาดเหรอ เห็นมันขาดเล่มหนึ่ง เล่มหก เล่มสิบสาม ตอนแรกเราก็กะจะรอให้เขา reprint restock จริงๆ ตอนแรกเราให้มันมีเป็นแพ็คชุดแบบสยามแบบวิบูลย์กิจด้วยซ้ำ คือเราไม่รู้จักค่ายลักพิมพ์มาก่อน เราก็นึกว่า เออ เดี๋ยวมันก็คงมีแพ็คชุดลดราคาเหมือนค่ายอื่นๆ แต่เพื่อนชอนบอกว่ามึงรอไม่ได้หรอก มันไม่มีทาง reprint มาให้มึงได้ ก็เลยชวนผมเข้ากลุ่มตามหามังงะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมได้เข้ากลุ่มมังงะ แล้วก็มาเจอกับลักพิมพ์อีกหลายๆเรื่อง ตอนนี้ก็ตามหาอยู่นะครับ เล่มหนึ่ง เล่มหก เล่มสิบสาม เขาคง reprint เลยมั้ง เพราะการ์ตูนมันยังไม่จบอะ มันญี่ปุ่นมีเล่มสิบหกออกมาแล้ว ที่ไทยก็รออยู่ แต่เรื่องนี้ออกนาน ซึ่งจบจากเรื่องนี้ผมก็นึกว่าคงไม่ได้ตามลักพิมพ์อะไรอีกแล้วแหละ เรื่องเดียวก็เหนื่อยพอละ จนเพื่อนชอนได้แนะนำเมะเรื่องหนึ่งมานะครับ เคนโด มึงต้องดูเรื่องนี้ เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า ผมก็เรื่องอะไรวะ แฝดห้ามันห้าคนเลยเหรอ เออ ก็ดูไปซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ดูแบบสองวันจบเลย ซีซั่นละวัน ดูจบปุ๊บ ไม่ได้ละ ต้องตามเก็บมังงะเรื่องนี้ละ ไป search ดู ลักพิมพ์อีกแล้ว เออ ต้องมาลำบากตามหาอีกแล้ว ก็ไล่เก็บทีละเล่มเลย เรื่องนี้ ตอนนี้ก็ยังขาดเล่มเก้ากับเล่มสิบสี่อยู่ ก็หวังว่าคงจะได้ตามเก็บเล่มเก้าเล่มสิบสี่ในราคาปกนะ ไม่รู้ว่าเขาจะ reprint หรือเปล่า เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่จบไปแล้ว แต่ก็กระแสดังนะ น่าจะ reprint อยู่แหละ เรื่องต่อมาที่ผมซื้อก็คือ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว เรื่องนี้นี่ผมซื้อมาช่วงงานหนังสือที่ผ่านมา คือตอนแรกผมเตรียมตังไว้กะจะซื้อแฝดห้าละ แต่เว็บมันล่ม แล้วก็ซื้อไม่ทันของก็หมด ผมก็แบบอุตส่าห์เตรียมตังค์จะซื้อหนังสือไม่ได้ซื้อ แล้วพอดีอันนี้มัน reprint มา หนึ่งถึงหก พอดี ผมก็เลยซื้อเลยเล่มนี้สลาม หนึ่งถึงหก ซึ่งยอดมันต้องครบ ห้าร้อย บาทถึงจะได้ปฏิทินใช่ไหม ผมก็เลยหาอีกเรื่องนึงกดมา ก็คือโรงเรียนพนันเล่มสิบสาม ก็กดมาตอนแรกไม่ได้กะจะตามเก็บเรื่องเนี้ย แต่กดมาเล่มสิบสาม เล่มเดียวให้มันครบจะได้ของแถม พอหนังสือมันอยู่เป็นเล่มโดดๆของมันเล่มเดียวสิบสามก็มันรู้สึกเหมือนเป็นเศษอะแล้วช่วงนั้นพอดีมัน reprint มาพอดีหนึ่งถึงสิบสองผมก็เลยซื้อเลยแล้วกันเรื่องนี้โรงเรียนพนันซื้อมาให้มันครบเซตกับเล่มสิบสามแต่ก็มีภาคทวินนะอยากได้ภาคนี้เหมือนกันแต่ว่ารอ reprint อยู่สำหรับโคตรเซียนโรงเรียนพนันเรื่องนี้ก็ดูอนิเมะใน Netflix ไปอนิเมะก็จะจบที่เล่มสิบแล้วก็เราก็อ่านต่อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแต่ก็ยังไม่ได้อ่านนะเรื่องนี้ก็ดองไว้ เกิดใหม่เป็นสลามนี้ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะ เพราะดูอนิเมะแล้วมันเลยเล่มสิบหกไปแล้วอ่ะ คือมังงะออกช้ามากเลยจนอนิเมะมันทำเลยไปละ แล้วก็มี เกิดใหม่เป็นสลามภาคเที่ยวทั่วแคว้นแดนอสูร นี่ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน ก็ซื้อมาดองไว้ ช่วงงานหนังสือที่ผ่านมาก็จะมีซื้อสลาม กับโรงเรียนพนันที่เป็นของรักพิมพ์นะ แล้วก็งานหนังสือที่ผ่านมาผมก็ได้ซื้อ จี ที โอ เป็นแพ็คเซตมา กับไอเนี้ยไททันเนี่ย อันนี้ก็ซื้อมางานหนังสือเหมือนกัน จี ที โอ ก็ ดูอนิเมะใน Netflix มาเหมือนกัน สนุกดีเรื่องนี้แนะนำอนิเมะจบที่เล่มสิบสาม แล้วก็อ่านต่อ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เรื่องนี้ก็เพิ่งอ่านจบไปเลย ไปหาซื้อได้ จี ที โอ เรื่องถัดมาที่ผมซื้อก็คือสะดุดรักยายแฟนเช่า เรื่องนี้เห็นเป็นกระแสในกลุ่มตามหามังงะมาก ตอนแรกก็ไม่ได้คิดกะจะดูหรอก แต่ว่าเห็นเพลงมันเพราะดี เพลง Centimeter ของวงเป็กกี้ ก็เพลงเพราะดีก็เลยดู ตัดสินความสนุกที่เพลงเนี่ยแหละ ก็เรื่องนี้ ตามเก็บเหนื่อยอยู่เหมือนกัน คือตอนแรกก็ตามเก็บเป็นเศษเป็นเศษอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เรียงกัน จนมันมีเล่มสิบสองเล่มสิบห้าเล่มหกเล่มแปดอะไรพวกเนี้ยที่มันขาดตลาด แล้วเขาก็รีพิมพ์ใหม่ลงร้าน ซึ่งร้านก็ไม่ยอมขายแยกอีกแล้ว ต้องขายเป็นเซต ผมก็เลยซื้อทั้งเซตนั่นแหละ เออ กลายเป็นว่าผมมีสะดุดรักยายแฟนเช่าซ้ำสองชุด ซึ่งผมก็ต้องไปตามขายไอ้เศษอะเศษที่ผมมีอะไม่อยากเก็บเล่มซ้ำก็กว่าจะตามขายเศษจนหมดก็เหนื่อย พอขายเล่มเศษที่มันซ้ำออกไปหมดปุ๊บ รักพิมพ์ก็รีพิมพ์ทันที ครบเซตเลย รีพิมพ์บ่อยมากด้วยนะเรื่องเนี้ย เออ ผมก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าตามเก็บรักพิมพ์นะ ถ้าเรื่องนั้นมันยังไม่จบอ่ะ ก็รอรีพิมพ์ไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็รีพิมพ์เองแหละ ไม่ต้องมาซื้อแบบผมอ่ะเหนื่อย ก็ประมาณนี้สำหรับ สะดุดรักยายแฟนเช่า ก็จะมีปกพิเศษสองเล่ม เล่มสิบห้าไม่มีเพราะว่า เข้าวงการช้า ประมาณนี้ เรื่องถัดมาก็คือ Final Fantasy เรื่องนี้ซื้อเพราะว่า หน้าปกมันสะท้อนแสงกับสันสะท้อนแสงเนี่ย ดูดิ สันมันสะท้อนแสงได้ก็เลยซื้อ แล้วก็หน้าปกเดี๋ยวเปิดให้ดู หน้าปก นี่ เนี่ยไอ้พวก ฟอนต์ตัวหนังสือมันน่ะ ฟอนต์ตัวหนังสือมันจะสะท้อนแสงได้ก็เลยซื้อมา <laughs> นี่คือซื้อมาแค่นี้เลยนะ ซื้อมาแค่ ปกมันสะท้อนแสงกับสันมันสะท้อนแสงก็เลยซื้อมา แล้วก็เราก็เคยเล่น Final Fantasy อยู่ก็เลยลองซื้อมาอ่านดูแล้วกันสนุกดีเรื่องนี้ แนะนำอยู่เหมือนกัน ถัดมาก็วัดป่วนชวนมารัก เรื่องนี้ตอนแรกเห็นเนี่ยหน้าปกเล่มสาม แล้วทำไม ลายเส้นหน้าตามันเหมือนนางเอกแกนบูจังเลย ลายเส้นมันเหมือนแกนบูมาก ก็เลยมาลองอ่านชื่อเนี่ย คนเดียวกับแกนบูเลย คิมิทาเกะโยชิโอกะ เป็นคนวาดคนเดียวกับแกนบูนะเรื่องนี้ แต่ว่าแกนบูนี้ คนนี้วาด แต่ว่าคนเขียนคนละคนกันนะ แต่ว่าเรื่องเนี่ยคนนี้คือนักวาดเขามาเขียนเองวาดเองเลย เรื่องนี้ตลกดี ตลกพอๆแกนบูเลย ถัดมาก็จะมีเรื่องกิแกน ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่ากิแกนหรืออ่านว่าไจแกน เป็นคนเขียนคนเดียวกับ กันสึ ซึ่งกันสึนี้ก็สนุกดีผมชอบก็เลยลองมาตามกิแกนด้วย แต่เล่มสามเล่มสี่ก็ยังหาซื้อไม่ได้ขาดตลาด ไม่รู้ว่าแผลหรืออย่างนั้นเรื่องเนี่ย เพราะว่าเล่มห้าเล่มหกของญี่ปุ่นก็ออกมาแล้ว นี่ของไทยก็มีแค่สี่เล่มอยู่ ต่อมาก็รักอลวนคนสลับบ้านก็มีอยู่เล่มเดียวเป็นเศษๆเลย หาซื้อได้เล่มเดียวก็ยังไม่ได้อ่าน รอให้มีหลายๆเล่มค่อยอ่าน ลักพิมพ์ต่อมาก็จะมี หนังสือของอาจารย์อิโต้จุนจิ พอดีผมอยากอ่านคลังสยองมาก แต่คลังสยองก็หมด ไม่รู้ว่าจะรีพิมพ์ไหม ผมก็เลยซื้อ อันนี้มาแทน เพราะว่าไอ้รวมเรื่องสั้นสองเล่มเนี่ย มันก็คือคัดมาจากคลังสยองนั่นแหละ แล้วก็คัดเรื่องดังๆมาเลย เรื่องที่คนฮิตๆกันจากคลังสยองก็อ่านสองเล่มสนุกดี เดี๋ยวน่าจะทำคลิปรีวิวด้วยนะ เพราะว่าชอบมาก เป็นสองเล่มแรกที่ผมมาเริ่มตามอ่านหนังสือของอิโต้จุนจิเลย ชอบชอบ ต่อมาก็หนังสือใหม่ที่เพิ่ง แอล ซี มาก็จะมีเกิดใหม่เป็นลูกโอชิกับ สองจุดห้า มิติริริสะ ต้องต้องสารภาพว่าไอคลิปที่ผมรีวิว Death Note อะ ผมพูดชื่อผิด เขาชื่อมิสะ ผมพูดชื่อเป็นริสะ เพราะติดมาจากเรื่องนี้ ลักพิมพ์เรื่องสุดท้ายที่ผมมีตอนนี้ก็คือ Blue Period ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปกพิเศษ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะ แต่ว่าเขารีพิมพ์มาก็ ลองซื้อมาอ่านแล้วกัน เห็นคนพูดกันเยอะเรื่องนี้ อ่านแล้วก็สนุกดีก็มีคลิปรีวิวแล้วไปดูกันได้ครับ ลักพิมพ์ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ที่เหลือก็รอมังงะคิวมาส่งซึ่งไม่มาสักที ต่อมาก็จะเป็นฝั่งของสยามอินเตอร์ ก็จะเริ่มที่เชนซอแมนมีคลิปรีวิวแล้วไปดูกันได้ครับ แล้วก็มหาเวทผนึกมาร เรื่องนี้นี่ผมเริ่มดูอนิเมะเพราะว่าเพลงเพราะอีกแล้ว เออ คือฟังเพลงก่อนแล้วเพลงเพราะปุ๊บค่อยมาดูอนิเมะ ก็ตามเก็บมาเป็นพิมพ์ใหม่ เล่มบาง ถัดมาก็เป็นแพ็กเซตยูกิโอ ยูกิโอนี่เป็นภาคแรกเลย แนะนำยูกินะ หลายคนเคยเล่นการ์ดยูกิ แต่ว่าไม่เคยดูเนื้อเรื่องยูกิ ซึ่งเนื้อเรื่องยูกิภาคแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก สนุกดี พระเอกจั่วเทพไหละโมบสองใบ ก็ไปตามดูกันได้ครับ เกมกลคนอัจฉริยะ สยามอินเตอร์ก็จะมี ด้านล่างนี้อีกเรื่องหนึ่ง กูเม่ที่ซื้อมาแพ็กเซ็ตก็ยังไม่ได้อ่าน ดองไว้ เป็นการ์ตูนทำอาหาร เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งดูยอดนักปรุงโซมะจบ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อยอดนักปรุงโซมะนะ เพราะว่า มันจบแบบอนิเมะเป๊ะๆเลย อนิเมะก็มีห้าภาค มังงะก็ครบตามอนิเมะก็เลยยังไม่รู้ว่าซื้อมาก็ดองแหละ ไม่ได้อ่านยอดนักปรุงโซมะ ก็เลยซื้ออันนี้มาแทนการ์ตูนทำอาหารเหมือนกัน กูเม่ สยามอินเตอร์ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นค่ายฟินิกซ์ ค่ายฟินิกซ์ที่ผมมีตอนนี้ก็มีอยู่เรื่องเดียวก็คือ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี หรือชื่อโคโนสึบะที่เรารู้จักกัน เรื่องนี้ก็ชอบมากตลกดี คือผมชอบการ์ตูนแนวตลกที่สุดละ อ่า ค่ายฟินิกซ์นี้เป็นเรื่องแรกที่ผมก็ประทับใจนะ เพราะว่ามันไม่มีสันราคาเหมือนค่ายอื่นๆ คือสันราคามันเกะกะ แล้วก็ หน้าปกก็ไม่ได้มีราคาเขียนไว้เหมือนค่ายอื่น คือราคาจริงๆมันก็เขียนด้านหลังก็พอแล้วแหละนะ เพื่อความสวยงามของหนังสือ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่มีจำนวนเล่มมากที่สุดในชั้นของผมเลยก็คือ Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหารนะครับ ก็มีตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มหกสิบสามครบเลยเป็นภาคหลัก แล้วก็มีภาคเซโร่เป็นภาคก่อตั้งกิลด์ Fairy Tail ภาค quest ร้อยปีนี้เป็นภาคเนื้อเรื่องเสริมต่อจากภาคหลัก คนวาดนี้ไม่ใช่คนเดียวกันละ ไม่ใช่อาจารย์ฮิโรมาชิมะ แต่ว่าคนเขียนยังเป็นฮิโรมาชิมะอยู่ แล้วก็มี มาชิมะฮีโร่ที่เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว สำหรับ Fairy Tail นี้ก็ใน Netflix ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบตอนเลยนะ ก็ประมาณครึ่งเรื่องเลยถึง ภาคที่มันศึกประลองเวทมนต์ที่มันแข่งกันน่ะ แล้วภาคต่อก็หาดูได้ในแอป Pop นะ ดูจนจบเลย ซึ่ง Fairy Tail นี้ผมก็ดูแต่อนิเมะอย่างเดียว ดูจนจบเลย แล้วก็ซื้อหนังสือมาเก็บไว้ให้อุ่นใจว่าเรามีครบแล้ว ส่วนภาคเสริม quest ร้อยปีก็ยังไม่ได้อ่าน รอให้มีหลายๆเล่มก่อน ค่อยอ่านทีเดียว ต่อมาก็จะเป็น Death Note เป็นสำนักพิมพ์เถื่อนนะ คือตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าสำนักพิมพ์มันมีเป็นสำนักพิมพ์เถื่อนด้วยเหรอ เห็นมันวางอยู่ในร้านหนังสือก็นึกว่าหนังสือทุกเล่มอ่ะ คือมันถูกลิขสิทธิ์หมด ก็ซื้อมาจนมารู้ทีหลังว่าไอ้ค่าย เอ็ม เค เนี่ย ค่ายที่เขียนว่า เอ็ม เค เป็นสำนักพิมพ์เถื่อนนะ ก็ ไม่ต้องไปสนับสนุนหรอกครับ พวกสำนักพิมพ์ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ลงมาชั้นล่างก็จะมี แผ่นเกมกับ พวกหนังสือจิตวิทยากับหนังสือพวกคริปโต ก็สองเล่มนี้เป็นแนว จิตวิทยาก็ดีนะ ผมชอบไอ้สมองเศรษฐีเนี่ย แล้วก็สองเล่มนี้เป็นเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี ถ้าใครเป็นวัยรุ่นคริปโตก็แนะนำครับสองเล่มนี้ ต่อมาก็จะเป็นแผ่นเกม คือเมื่อก่อนนี่ผมเล่นเกมเยอะมากเลยนะ ก่อนจะกลับเข้ามาในวงการมังงะเนี่ย ก็มี The Last of Us Part ทู ภาคหนึ่ง The Last Guardian Dark Souls God of War God of War ภาคสาม Final Fantasy เจ็ด Uncharted สี่ Uncharted Lost Legacy Bloodborne Red Dead สอง Monster Hunter Rise แล้วก็ Animal Crossing ซึ่งไม่ได้เข้าไปเล่นนานมากตั้งแต่มาวงการมังงะ แล้วก็ตัว Nintendo Line Animal Crossing แล้วก็ปฏิทินจากงานหนังสือ ซึ่งผมอยากได้เป็นลายสลาม แต่มันหมด ก็เลยเนี่ยเป็นลายเนี่ย Dead Alive ไม่ได้ดูอะแต่ว่ามันเหลือแค่เนี้ยก็เลยเอามา ชั้นนี้ก็จะประมาณนี้ ชั้นล่างของตู้หนังสือผมก็มีพวกอุปกรณ์ทำเพลงครับ คือ นานๆทีผมก็จะทำเพลงลง YouTube นะ ก็เคย ทำมาแล้ว เพลงหนึ่งก็ไปดูได้นะ อยู่ในช่องเนี้ยแหละ ฝากเพลงฝากเพลง ข้างๆตู้หนังสือก็จะมี พวกอุปกรณ์ดนตรีของผมทั้งหมดเนี่ยแหละ ประมาณนี้ ถัดจากชั้นหนังสือมาก็จะมี ชั้นที่เก็บคอลเลกชันยูกิอยู่ก็ มี ตูน <laughs> มีตูน Black Magician Girl ใบนี้เป็น Parallel Rare แล้วก็ Black Magician Girl Parallel Rare เหมือนกัน แล้วก็ ใบนี้เป็น Normal Rare ปกติ แล้วก็มี Black Magician Girl จากโคโตบุคิยะ เป็นหนึ่งต่อเจ็ดสเกลก็ ชอบมากเลยนะ ของค่ายโคโตบุคิยะ เป็นตัวที่ทำรายละเอียดดีมากเลย คือแบบเห็นฟันด้านในแหละ ดูดิ เขาทำแบบรายละเอียดไปถึงปากด้านในเลยนะสำหรับโคโตบุคิยะ ก็ตัวนี้เหมือนมันเพิ่ง ผลิตใหม่อีกรอบอะรีมาอีกรอบก็ อาจจะยังตามหาเก็บได้อยู่ก็แนะนำก่อนที่ราคามันจะพุ่งไปไกลกว่านี้ เพราะว่าตัวนี้จริงๆ ซีรีส์ตัวนี้มันเก่ามากแล้วนะ แต่ว่าเขาเอามาผลิตใหม่อีกรอบหนึ่ง ลงมาด้านล่างก็จะมี ซีรีส์ Pop Up Parade จาก Good Smile Company เป็นลูซี่กับเอลซ่าจากเรื่อง Fairy Tail เนี่ยแหละ แล้วก็ Good Smile Company ก็มี นากาโนะอิสกิอีกตัวหนึ่ง ซึ่งน้องยืนคนเดียวแบบเงาๆเลย อีกสี่ตัวยังไม่ได้ตามเก็บ แต่ก็ไว้ก่อนยังไม่รีบ สำหรับ Good Smile Company ก็มีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น โกดีโรเจอร์ตัวจิ๋ว กับ ลูฟี่สมัยค่าหัว สี่ร้อย ล้านเบลี ด้านล่างสุดก็จะเป็น เพ สี่ Pro ซึ่งไม่ค่อยได้เล่นเลยตั้งแต่มาเข้าวงการมังงะเนี่ยนะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดใน ชั้นมังงะของผมก็คือ Death Note Box Set Edition ครับผม คือก็มีคลิปรีวิวไปแล้วแหละ แต่สวยมากเลย คือผมเอามาวางประดับชั้น สวยๆ คือเวลาผมมองมาที่ชั้นนี้ก็มองมาที่ Death Note อย่างแรกเลย สิ่งที่ชอบในตัวบล็อกนี้เลยก็คือส่วนที่มันเป็นสีทองเนี่ยแหละ ที่มันทำให้ตัดส่วนดำให้มันเด่นออกมาเลย แบบเวลาเราปิดไฟมืดๆอย่างเงี้ย เหมือนส่วนสีทองมันจะแบบสะท้อนแสงแบบเงาเงาวับวับออกมาด้วยนะ พอมองไกลๆแล้วแบบคีระที่ใส่ชุดสีดำพอดีกับฉากหลังที่เป็นสีทองอ่ะ มันดูตัดกันแล้วก็เข้ากันมากเลยสำหรับ box set Death Note ก็จะประมาณนี้สำหรับมังงะทั้งหมดที่ผมสะสมอยู่ณปัจจุบัน ก็ยังเหลือชั้นว่างอยู่อีกหลายชั้นให้เติมให้เต็ม ก็ตอนนี้ผมมีแผนว่าอยากจะเก็บพวกการ์ตูนเก่าๆสมัยเด็กที่ผมไล่เช่าเมื่อก่อนอ่ะ แบบเมื่อก่อนไม่มีตังค์ซื้ออะเช่า ตอนนี้ก็อยากจะเก็บพวกวันพีซกับนารูโตะอยู่นะ นารูโตะก็รอให้มันเป็นเล่มหนาให้หมด แล้วค่อยซื้อทีเดียว กับวันพีซนี้ก็เล่ม เก้าสิบเก้า จะออกแล้ว ก็มีแพ็คชุดน่าสนใจอยู่นะวันพีซ การเก็บมังงะมันก็จะมีข้อดีที่ว่าเวลาเราคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องซีนสำคัญสำคัญในเรื่องเนี่ย เราก็จะหยิบมาเปิดอ่านดูแบบหายคิดถึงอ่ะ เออ แค่หยิบมาดูหยิบมาดูหน้าปกเราก็เห็นเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องละ ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่าหนังสือทุกเล่มมีคุณค่าในตัวของมันอยู่ แม้จะเป็นหนังสือการ์ตูน แต่ก็ยังมีสาระและแง่คิดที่แฝงอยู่ แต่ถ้าคุณอยากจะหาสาระในเรื่องแกนบู คุณจะเจอแต่ชาอูหลงกับน้ำเปล่าติดไฟ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย